สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
อาจารย์
ครับดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะสัวัส
บครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ครับ
สวัสดีอาจารย์หน่อยเนาะค่ะเนาะ
เป็นจังไดน้อค่ะ อาจารย์หลังจากที่ไปทำพิธีขอโชคลาภอยู่ถ้ำเนาะเมื่อคืนนี่เนาะจ้า
ครับ
ฝันดีบ่อยากถามมาเมื่อคืนเพิ่นไปต้องไปหยังบ่จ้าเพิ่นไปเข้าฝันบ่
หลังจากไอ้ไปเอาเลขมาเมื่อคืนเนี่ยอาจารย์ อาจารย์เสี่ยงเบิ่งตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เสี่ยงเบิ่งก็ตามที่เคยเสี่ยงกันนะว่าฝันว่าไอ้แอดมินเฮานี่ไปเพิ่นว่าแอดมินไป17คนซั่น
ค่ะ
โอ้
ผมก็เถียงกับเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นว่า17คนนั่นอาจารย์ว่าบ่น่าสิถึง17อาจารย์ว่า เพิ่นก็เว้าซ้ำอยู่ว่า17คนซั่นเพิ่นว่าครับ
อ๋อแอดมินไปสิบเจ็ดคน
โอ้เพิ่นย้ำให้สิบเจ็ดคน
มันมันแม่นอยู่บ่ฮอด17อยู่บ่ขึ้นครับ
บ่บ่ฮอด
นับช่อง
เนาะบ่บ่น่าสิฮอดเด้เนาะ
ค่ะ
บ่นับช่องมันสิฮอดอยู่ค่ะช่องละสิบกว่าช่องค่ะ
บ่ครับ
เออแม่นอยู่ซ่อง
เนาะ
แต่ว่าคนนี่บ่ฮอด
รวมช่อง
เนาะหรือหรืออาจสิเพิ่นสิอาจสิแปลความหมายไปแบบนั้น
ค่ะ
บัดนี้อาจารย์ได้มาคิดว่าเลขก็ได้17นี่หรือเพิ่นมาย้ำอีกบ่ก็ได้ก็ได้ดีใจว่ามาคิดเห็นว่ามาคิดเห็นว่าเลขได้ได้เลขไอ้710017เห็นไหมครับ
อืม
ก็ก็ได้ก็ได้ดีใจอยู่
คือเลขเมื่อคืนนี้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับคือเลขเมื่อคืนนี้มันเพิ่นว่า17มันตรงกับเลขเฮาเห็นไหมครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ไปอยู่วัดถ้ำเพิ่นซูนบ่อาจารย์
ศูนย์ศูนย์ครับผมเมื่อคืนนี่ครับเพิ่นเพิ่นมาหลายอยู่อยู่แถวหน้าครับแถวหน้าหม้องเทพอยู่ครับมาหลายทั้งถ้ำก็หลายครับขึ้นครับ
ค่ะบัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้เพิ่นซูนแล้วเพิ่นก็นำมาเข้าฝันอีกบ่
นำนำมาเข้าฝันนี่ครับ
ค่ะ
หรือว่าเพิ่นนำมาย้ำให้วางสิรถเนาะค่ะเนาะ
ไอ้ ก็ก็ก็อาจารย์เอื้อนเพิ่นไปนำมันน่ะครับ อาจารย์เอื้อนเพิ่นไปครับ
เจ้ อืม
เอื้อนเพิ่นไปเสี่ยงเบิ่งเลขเบิ่งหยังนั่นน่ะครับ ก็เพิ่นได้ไปก็ได้ครับ
แต่ว่าอั่นแต่เก่านี่คัน
เป็นเป็นเป็นเทพ
แต่เก่านี่คันคันอาจารย์นั่งเอาจังซี่แล้วคันมันออกเล่าวไปแล้วนี่มันสิมารัฐบาลอยู่บ่อาจารย์ถามแทน
แต่
FC เนี่ย
มันเพราะว่าอาจารย์ขอรัฐบาล ขอรัฐบาลไทยครับ
บ่
อาจารย์ขอแต่ว่าก็ออกได้ทุกทุกเลขครับ
ออกได้ทุกเลขมันบ่ค่ะ
ครับคือคือคือเพิ่นให้มาแล้วนี่ซื้อได้ทุกเลขนะครับ
อืม
แต่ว่าอาจารย์ก็ย้ำเพิ่นว่านั่นรัฐบาลไทยงวดเดือนวันที่16เดือนสิงหาคมพศ2566อาจารย์ก็ย้ำอยู่บ่เซาเทื่อนะครับ ครับ
ใครอยู่ดอก
ค่ะ
ครับเพราะว่าย้านมันไปออกงวดต่อๆไปย้านย้านเพิ่นเบิ่งให้บ่คัก
สัน
แต่ว่าเลขเพิ่นน่ะมันถูกอยู่แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นเพิ่นเห็นล่วงหน้าจังซี้แหมครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องย้ำดู๋ๆจังซี้แหมครับ
เพิ่นเห็นดวงหน้า
เพิ่นเห็นล่วงหน้า
อืม
มันอาจจะบ่แม่นงวดนี้จังซี้นะอาจารย์ก็เลยเลยย้ำดู๋
ค่ะ
อยากบ่อยากให้มันพลาดงวดนะครับ อยากให้มันแม่นงวดนี้โลด
อันที่ลงไปในถ้ำนี่ก็อยากคือเพิ่นอยากเฮ็ดพญานาคอยากสร้างอยู่เดะเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นคุยกันบ่งั้นเพิ่นอยากสร้างอยู่ครับ
ค่ะ
แต่เพิ่นหั้นเป็นคนบ่ค่อยอยากมักเว้ามักหยังกัน ผู้ใดอยากสร้างก็ก็ก็สร้างได้จังซี้แหมครับ
คล้ายๆกับว่าคือว่าฮอดยามคือ
ครับ
คือแบบว่าเพิ่นสิมาเองจั่งซี้เนาะก็อาเพิ่นสิคิดตรงจุดนี้เนาะคะเนาะ
ครับครับ ครับ ครับ
บัดนี้ก็หรือว่างวดนี้บ่เราสิได้สามตัวเนาะ
ผมผมก็เว้ากับเพิ่นอยู่
พี่น้องเราเนาะอาจารย์
ผมว่าคันมันเป็นไปได้ก็หามีบุญก็สิได้เฮ็ดอยู่ดอกผมว่า
ได้สร้างนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผมผมเว้ากับเพิ่น
อืม
มื้อเช้านี่ครับ ผมเว้า
เว้ากับพระอยู่วัดแม่นบ่จ้ะ
ครับ
อืม
ค่ะอาจารย์อยู่วัด
ครับ แล้วหลังจากนั้นเนาะอาจารย์ก็ฝันอีกเดะ
อืม
ฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่ารถชนคนตายสองคน
โอ้
คนตายสองคนนี่สิเป็นเป็นผู้หญิงนะครับ
ฝันมื้อใดคะอาจารย์
ฝันเมื่อคืนเมื่อคืนแต่ว่าหลังจากอันนี้ฝันมาเพิ่นแอดมินไป17คนแล้วนะ
ค่ะ
แล้วรถคันชนคนนี่แม่นรถอาจารย์บ่ค่ะ
อาจารย์ฝันอีก บ่บ่ครับจักรถไผ
โอ
แล่นชน้คนสองคน
ค่ะ
คนคนสองคนเป็นกำลังเป็นสาวอยู่นะครับ อายุประมาณ
อืม
วัยกลางคนบ่ครับ
บ่ครับเป็นสาวครับ
เป็นสาว
บ่น่าจะถึง 20ปีหรอกคนครับ
อืม ค่ะ
ผู้หญิงบ่ค่ะ
ครับผู้หญิงสองคนบัดนี้อาจารย์ได้ไปบ่กล้าจับน้ำแต่เลือดเนาะอาจารย์ได้ไปหิ้วคอเสื้อน่ะดึงมาไม้คู่กันครับ
อืม
รู้สึกว่ามันเลือดถึงมือสองข้างอยู่เอามามาลูบๆมาเบิ่งอยู่
ค่ะ
มันเด็กอาจารย์สิเข้าสองตัวบ่
จังว่า บัดนี้อาจารย์ได้มาหูเมื่อขึ้นก็ได้มาคิดอยู่44ก็หรือว่าสิแม่น44 5 44ตัวปล่อยไปก่อนนั่นตัวความฝันนะครับ
อ๋อปล่อยความฝัน
ครับ ครับกับ17มันก็มาตรงกันแท้อาจารย์ว่าก็ได้ดีใจสนุกก็ได้ฟ้าวมานี่ล่ะ
ผู้หญิงสองคนที่อาจารย์ ผู้หญิงสองคนที่
ครับผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงสองคนก็44แม่ครับนอนเอาดึงมานอนเฮียงกันไปไหมครับ
ผู้หญิงกับผู้หญิงสองคน
ครับ
ผู้หญิงสองสี่สี่สองบ่ครับ
สี่
อืม มันมันเป็นตาเป็นบ่จังซี่
ว่าอาจารย์ว่าน่าสิ น่าสิแม่น44ตัวอาจารย์ปล่อยไปแล้วนะเพราะมันตายไหม
อ๋อสี่สี่
อืม เพราะว่าเราว่าตาย
ครับ มันมันผู้หญิงกันตายทั้งคู่ครับ
ตายก็
อืม
อืม
ศูนย์
สี่สี่ศูนย์บอกค่ะสี่
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์สี่สี่สองก็เป็นได้ได้อาจารย์
ปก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 ติถ้าว่าท่านเอาเลขกัน
สี่สองศูนย์บ่เพียง
ถ้าว่าท่านเอาเลขกันบ่อาจารย์ก็สิตี
เนาะ
คือ
ไปแบบนั้นน่ะแต่ว่าตัวนี้มันมันปล่อยเลขไปแล้วอาจารย์เสี่ยงเสี่ยงเลขเห็นไหมครับ
โอ้เสียงแล้วเลยเห็นคนตาย
ครับครับเสี่ยงแล้วเสี่ยงมาเสี่ยงใส่กันกับ544กับกับ710นี่แหละครับเสี่ยงใส่กัน
ค่ะ
มามาฝันตอบกันสองอันครับเนาะ
อืม
นี่นะก็ได้คิดว่า44นอนเฮียงกันคู่หนึงอยู่นะอาจารย์ก็ได้ฟันธงเลย
ผู้หญิงนอนเฮียงกันเลยตีเป็นสี่สี่
ฟันธงว่า 44กับ 17นี่เข้าแน่นอนเลยอาจารย์ว่า
โอ้ฟันธงเลย
ครับ ว่างั้นเขาไปปล่อยอยู่วัดน่ะคนก็หลายอยู่เลยอยู่วัดพระเจ้าถามก็โดน
ครับ
ฟันธงสามโตวเมื่อคืนนี่เป็น แล้ว
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เป็นเป็นเจ็ดอีดีนะครับ
เจ็ดอีหลีนบ่
ครับ
จ้ะ
ว่าเป็นตัวอื่นเลยเป็นเป็นเจ็ดครับเจ็ดหนึ่งศูนย์
เป็นเจ็ด
เจตูว่ามันเป็นเจ็ดตั้งแต่ตอนหยอดลงที่แรกพู้นแหล้ว
ครับ เป็นเป็นเจ็ดสองเทือแม่นแม่นหยุดเอาเอาตอนนั้นว่าหยุดคักก็เป็นเจ็ดมาหยุดเทือที่สองก็ยังเป็นเจ็ดอีกอยู่ครับ
แต่ว่าอาจารย์ได้เว้าขึ้นคำแรกคือว่าสี่หนึ่งศูนย์เนาะ
ครับ อาจารย์บอกว่าว่าว่าซีว่าซีหนึ่งศูนย์
บางเป็นสี่ไทย อันนี้มันก็บ่แน่ดีอาจารย์
ครับ
เอากะเพราะว่าเลขอาจารย์ก็มีสี่แม่นบ่
ครับ เพิ่นเพิ่นอาจสิ
ให้พี่น้องเพิ่นเอาไว้นำแน่เป็นหยัง
เพิ่นอาจสิ เอาไว้น้ำก็ดีอยู่เพิ่นอาจสิภูมิภาวาก็ได้เด้
แม่นถ้าเตียภูมิเพิ่นพาเว้าพาวาเนาะ
เออตัวนี้นะ เพิ่นยังบ่ทันได้คายออกมาอยู่เนาะช่วงนี้เออ
ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็เบื่ออยู่คือจักสิอวยไว้ข้างใด
สี่อั่นสี่หนึ่งศูนย์ที่อาจารย์เว้าที่แรกมันก็บ่แน่ เพราะว่าอาจารย์ว่าเลขสี่ไทย แม่นบ่ล่ะ
มีครับ
เลขสี่ไทยสี่หนึ่งศูนย์อันนี้ก็บ่แน่
ครับ
อาจจะ เขียนตัวแล้วเว้าที่แรกนำแน่อาเตียเขาเจ้าอั่นบ่รู้ว่าตอนที่
ขอยุบภูมิภูมิยังก่อนค่ะ อาจารย์ที่ไปขอ
พุ่มพุ่มทำแจบครับ
ภูมิขอ
พุ่มทำแจบ
ครับ
ภูมิถ้ำแกบ
ครับทำแจบเป็น เป็นผู้เทพบังบดครับ
ถ้ำแกลบเนาะค่ะ ตอนแรกอาจารย์ว่าสี่ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์นะจ๊ะ
ครับสี่สี่หนึ่งศูนย์ครับ
สี่หนึ่งศูนย์จ้ะ
หลุดปากออกมาเพราะว่ามันกับใครค่ะเลขสี่ไทย
ครับครับ
แล้วก็เจ็ดหนึ่งศูนย์ก็ให้
ครับ ครับ
FC เพิ่นกลับไปกลับมาแน่นอนนะจ๊ะ
ครับครับ
อันนี้เพื่อมี FC เพิ่นอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ เบอร์โทรของอาจารย์เบอร์ใดจ้า
ขอเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
ศูนย์สี่ห้าศูนย์
ศูนย์สี่ห้าศูนย์
ครับ
เอาเลขฝันแล้วนำแน่
อาจารย์ฟัน
อาจารย์ฝันนั่นย้ำตัวเลขให้เพิ่นเขียนแน่อาจารย์
ห้าห้าสี่สี่ครับตัวตัวฟันนะครับ
ห้าสี่สี่
ครับ แล้วก็สิบเจ็ดนะครับ
เพิ่นเอาไปให้ไปเขียนให้เนาะจ้า
ครับ ครับ
หนึ่งเจ็ด
ก่อนก่อนก่อนมาออกเลยครับถึงแต่วันที่หนึ่งครับฟันครับ
ค่ะ ฝันตองหวัดเลย
ครับฝันตองหมดแต่วันที่หนึ่งครับ
คือเลขสองตัวนี่มักสิบเจ็ดเนาะ
ครับเป็นคนคนใส่ใส่แว่นตา
โอ้
ทาทาทางคล้ายๆในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นหน้าเฮ็ดย่างมายืนให้แล้วก็ไปเด้
ยืนตัวเลข
ครับยื่นตัวเลขให้แต่
หาซีซีนี่บ่ค่ะ
ครับหาย4กับ17นี่ครับ
กับสิบเจ็ดอืม
ครับ ก็อาจารย์สิมัก17แฮงครับมามาออกเมื่อคืนนี่ก็มันยังมีติดอีกอยู่ไหมครับ71นะครับ
เจ็ดมาเนาะอาจารย์
ครับ7มา4ก็มา
เจ็ดมาสี่มาเนาะคะเนาะ
เจ็ดก็มาสี่ก็มา
ไอ้ไอ้สองตัวนี้มัน แบบว่าคิดว่าถูกก็ได้เหรอครับ
คิดว่าสิมาอยู่แม่นบ่ค่ะ
คิดว่ามันอีกอันหนึ่งมันก็เข้าพรรษาแล้วมันก็สิคิ้วนำ
เพิ่นสิให้อยู่ดีว่าติ
ครับ เทิงเทิงอาจารย์ก็ปฏิบัติขึ้นนำอีกเติมอีกจังซี้แหมครูเพิ่นก็ปฏิบัติว่าภูมิเพิ่นจังซี้แหมครับ
จ้ะ
ครับว่า 17กับ14นี่คือว่าแน่นอนเลยล่ะครับ
สิบเจ็ดกับอีหยังสิบสี่บ่อาจารย์
ครับครับกับ 44ครับ
กับสี่สี่
อ๋อสี่สี่
ครับ
อืม
หนึ่งเจ็ดกับสี่สี่
ครับ
อืมหนึ่งเจ็ดกับสี่สี่
ครับ คือหมายถูกไว้โลดครับครับ
ให้อาจารย์เราถือให้ก็ได้ตัว
ใส่เครื่องหมายถูกเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ให้อาจารย์เราถือให้โลด
ผมได้ TikTok นำ
โอ้ติไป TikTok ใส่เครื่องไม้ถูกไว้หนึ่งเจ็ดกับสี่สี่
แสดงว่าฝันดีมีโชคเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นสถานที่ภูมิศักดิ์สิทธิ์ของวัดถ้ำแกลบหรือว่าวัดบรรพตสันติวันเนาะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
จากที่เฮาลงไปเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นก็หลายคนคงสิซูนอยู่ความรู้สึกนะ เพราะว่ามันเป็นแบบคล้ายๆกับสถานที่นี่คือในถ้ำนี่สิมีอันภูมิเทวดานำบ่อาจารย์
มีมีมีเทพบางบทครับเทวดาก็เป็นเทพบางบทครับ
เทพบังบด เป็นเทพบังบดนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็แล้วก็ภูมิยาปู่ทั่วไปครับ ตายายทั่วไปก็หลายครับ
ค่ะ
อยู่อยู่อยู่ในหั้นครับ
หมองนี่ตามที่เพิ่นเล่าขานมากอะเพิ่นว่าเพิ่นเคยให้โชคอยู่เนาะ
เคยให้เคยเคยให้โชคครับ
พี่น้อง
มามายามใดบ่เคยผิดหวังครับถูกถูกตลอดครับ
อ๋อมา
ครับ
บ่เคยผิดหวังแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ผิดหวังจักจักปีครับไปหาเพิ่นครับ
อาจารย์ไปคุปี
ครับคันคันเวลาใดไปออกหม้องอื่นบ่ถูกก็มาหาเพิ่นก็ก็ได้โลดครับ
ทุกปี
มาหาเพิ่
ครับ
ไปเอาแบบใดอาจารย์
นได้เลยเนาะค่ะเนาะ
ทุกปีก็เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้แหละ
ไปเฮ็ด ขันน้ำมนต์นี่บ่
ไปปีละเทื่อบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
คือคือขันน้ำมนต์เราบ่ต้องบ่ได้รอโดนนะครับ
อืม
บ่ได้รอโดนเพิ่นสิเขียนให้เลยครับ
แล้วอันอันอันศูนย์หนึ่งนี่ อาจารย์มักบ่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ก็ก็มักอยู่ครับหนึ่งศูนย์นี่ก็ได้
บ่ หนึ่งศูนย์เนาะ
ครับ เพิ่นให้มาแล้ว
สำ สำหรับสี่สี่หนึ่งศูนย์กับเจ็ดหนึ่งศูนย์เนี่ยอาจารย์มักตัวใดหลายกว่าหมู่หลายกว่ากัน
สี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์อาจารย์มักเจ็ดหนึ่งมักเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ
เจ็ดเนาะ เจ็ดหนึ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อาจารย์มักเจ็ดหนึ่งศูนย์มากกว่า
เพราะเพราะว่าตัวเลขมันเป็นเจ็ด
จ้ะ
แต่ว่าอาจารย์หลวมปากเว้าออกมาอาจเพิ่นสิค่าเว้าก็ได้
แม่นค่ะเพราะว่าอาจารย์เว้า
นี่ครับผมเพราะ
อ๋อ
อาจารย์เว้าที่แรกว่าหลักร้อยนี่จะเป็นสี่หนึ่งศูนย์
ครับ ครับ เพราะว่าให้แอดมินนี่จับจุดเอาก็ดีเด้รอบแรกครับ
เป็นสี่ไทย
ค่ะ
อ่าจับอยู่นั่นแล้วเจตูเอาทุกระเบียบนิ้วฟังเอา
ครับ เพราะเพราะเพิ่นยังบ่ทันได้คายออกไปเดะ
ค่ะ
มันก็คล้ายๆว่าเขาทรงอยู่แต่เพิ่นเข้าทรงอาจารย์บ่ได้ดอก แต่ว่ามันก็ถือๆกันนะแบบว่า
แบบเพิ่นกำลังนั่นนั่น
ครับ ครับเพิ่นมาหลายแม่อาจารย์ก็
เพิ่นบ่ทันได้บะเพิ่นบ่ทันได้คายออก
อาจารย์ก็อาจารย์ก็เบลออยู่เดะแต่ว่าอวยเลขข้างในก็บ่เป็นเดะครับ
ค่ะ ให้พี่น้องพิจารณานำเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
นะคะอาจะได้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์นะคะ ที่พาให้เฮาไปเอาตัวเลขโชคลาภนะคะ กับวัดธรรมแกบผู้ใดก็เข้ามาก็ซอยกดไลค์กดแชร์หรือว่าใครอยากทำบุญพี่น้องก็เป็นตามที่เบอร์แอดมินลงให้นะคะ
โทรหาอาจารย์โลดเนาะ
นะคะเนาะแมนโทรหาอาจารย์เลยนะคะ อาจารย์ขอบคุณหลาย ๆค่
ครับครับ
ขอบคุณค่
ครับครับ
ะ
ะ
สวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.